ตอนนี้นะคะตอนมาอยู่ที่บริเวณคลินิกอายุรกรรมค่ะอีกโซนหนึ่งนะคะซึ่งก็ต้องรองรับผู้ป่วยเป็นจำนวนมากแน่นขนาดจนแทบไม่มีที่นั่งเลยและเกือบ 100% ค่ะเป็นผู้ป่วยสูงอายุค่ะ วันหนึ่งจะต้องดูแลผู้สูงอายุที่เข้ามารักษาตัวมากน้อยแค่ไหน
ในคลินิกของเรานี่ส่วนใหญ่ก็ประมาณ
ค่ะ
60 ขึ้นนะคะ
มากกว่า60คน
ค่ะ
ค่ะ
มากกว่า 60 แต่ว่าในผู้สูงอายุที่ไม่ได้ถูกเข้ามาในคลินิกเรา
ค่ะ อืม
แล้วไปกระจายอยู่ที่คลินิกอื่นๆนั่น
ค่ะ
ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งค่ะ
ค่ะแต่โดยทั่วไปแล้วคนไข้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นผู้สูงอายุ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะ ผู้ป่วยในโรงพยาบาลส่วนใหญ่ที่เป็นผู้สูงอายุจะมีโรคประจำตัวของแต่ละคน เช่นความดันโลหิต เบาหวาน และหัวใจอยู่แล้ว และจะมีโรคเพิ่มเติมขึ้น อันเกิดจากความเสื่อมของอวัยวะในร่างกาย เช่นไต กระดูกพรุน และสมองเสื่อม โรคที่ดูแลยากหรือว่าต้องดูแลเป็นพิเศษสำหรับผู้สูงอายุที่เราเจอ
อ้อ คนไข้สมองเสื่อมเนี่ยนอกจากมีปัญหาเรื่องความจำแล้วเนี่ย
อืม
ยังมีปัญหาเรื่องพฤติกรรมตามมาอีก
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งบางคนเนี่ยถ้าไม่เข้าใจว่ามันคือโรค
อืม
คนรอบข้างไม่เข้าใจญาติไม่เข้าใจมันก็จะทำให้สัมพันธภาพในครอบครัวแย่ลง
ค่ะ
จากที่เคยรักมาก ก็อาจจะเป็นหมดรักหรือคนไข้ก็อาจจะถูกทอดทิ้งไปถ้าญาติหรือคนรอบข้าง
ค่ะ อืม ไม่เข้าใจ
ไม่เข้าใจ
ค่ะ
คุณแม่ทำกิจวัตรประจำวันได้เองทั้งหมดใช่ไหมคะ
ค่ะทำทุกอย่าง
อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันเข้าห้องน้ำเลือกเสื้อผ้าเองไปตลาดไปอะไรเองไหมคะตอนนี้
อาบน้ำอะไรได้ ค่ะ แล้วตลาดมันไม่ค่อยได้ไปแล้ว
กำลังดูว่าในแง่ของกิจกรรมที่มันซับซ้อนขึ้นเช่นไปตลาดไปซื้อของหรือไปแบงก์ไปอะไรเขายังทำได้อยู่หรือเปล่านอนล่ะกลางคืนนอนหลับไหม
ก็บางทีก็หลับบางทีก็ไม่ค่อยหลับ
ปกติคลินิกผู้สูงอายุแห่งนี้จะมีพยาบาลผู้ชำนาญการเชี่ยวชาญด้านผู้ป่วยสูงอายุประจำอยู่เพียง1คนเท่านั้นที่ศึกษาต่อเฉพาะทางด้านผู้สูงอายุจนมีคุณวุฒิเทียบเท่าปริญญาเอกสามารถประเมินอาการของคนไข้ทั้งด้านร่างกายจิตใจและสังคมรวมทั้งอาการป่วยต่างๆร่วมกับแพทย์ได้ค่ะ
ผู้สูงอายุเนี่ยนะคะ เราโชคดีที่ว่าระบบสาธารณสุขเราดีขึ้น
ค่ะ
คนที่เคยป่วยสมัยก่อนถ้าบอกว่าป่วยหนักขนาดนี้ก็คงจะเสียชีวิตแน่ แต่ในปัจจุบันเนี่ยเมื่อปัจจุบันเนี่ยรอดนะ
อืม อายุยืน ค่ะ
แต่ว่ารอดเนี่ยยังหายใจอยู่จริง
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วไอ้การช่วยเหลือตัวเองต่างๆเนี่ยน้อยลง บางคนก็ทำไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
อาจจะจากความเจ็บป่วย บางคนก็เพราะความแก่จริงๆ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็พยาบาลนี่แหละค่ะที่เราคิดว่า เป็นภาระที่เราคงจะต้องช่วยกันอีกด้านหนึ่งก็คือการช่วยเหลือดูแลผู้สูงอายุที่บ้าน
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้อง
ค่ะ
<laughs> สวัสดีค่ะน้องแอน
<laughs>
วันนี้มีนัดกันว่าจะมาขอตามทีมพยาบาลไปเยี่ยมผู้ป่วยที่บ้าน
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ ต้องเอาอะไรไปบ้างคะไปเยี่ยมบ้าน
ค่ะ ก็คือก่อนที่เราจะไปเยี่ยมบ้านนะคะเราก็จะเตรียมอุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้จำเป็นในการที่จะไปประเมินคนไข้ที่บ้านก็คือโดยส่วนมากก็คือจะมีอุปกรณ์ที่ไว้สำหรับตรวจร่างกายคนไข้ในเบื้องต้นนะคะก็จะมีพวกปรอทวัดไข้นะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ปรอทวัดไข้แล้วก็
อืมค่ะ
มีเครื่องวัดความดันนะคะเครื่องวัดความดันของคนไข้ก็อุปกรณ์อื่นๆก็อย่างเช่นพวกผ้าก๊อซสำลีที่ไว้สำหรับทำแผล
อ๋อ
อ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงบ้าง
วันนี้มาเยี่ยม
อ่ะ
บ้านอีกรอบหนึ่งเนาะ ค่ะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวพยาบาลตรวจร่างกายก่อนเนาะ
ได้ได้ได้
ภายในห้องนะคะที่ทีมพยาบาลเยี่ยมบ้านมาก็จะมีผู้ป่วยค่ะนอนพักรักษาตัวอยู่นะคะแล้วก็จะมีญาติๆ2คนดูแลอยู่พร้อมด้วยอุปกรณ์เครื่องมือที่ใช้ในการดูแลรักษาคนไข้อยู่ในห้องนี้ด้วยค่ะ โดยปกติทั่วไป
ครับ
คนไข้ที่อยู่ในกรอบหรือคุณสมบัติที่เราต้องมาเยี่ยมที่บ้านเนี่ยเขาจะป่วยลักษณะแบบไหนอะคะป่วยขนาดไหน
คือ ส่วนใหญ่จะเป็นคนไข้ที่ เจ็บป่วยไปตั้งแต่เจ็บป่วยเรื้อรังเสียเป็นส่วนใหญ่นะครับหรือว่าคนไข้ที่เป็นคนไข้ที่ต้องการการดูแลแบบประคับประคอง
อืมๆ อืม
ที่ไม่ที่ การรักษาแล้วเนี่ยมันไม่ตอบสนองแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะต้องกลับมา
ค่ะ กลับมาดูแลที่บ้าน
ใช่ครับ
ต่างจากที่โรงพยาบาลไหมคะ
จริงๆแล้วเนี่ยมันก็มีความแตกต่างกันตรงที่ว่าคือคนไข้ได้กลับมาอยู่ในสภาพแวดล้อมที่คุ้นเคยใช่ไหมครับอยู่กับญาติใช่อย่างเงี้ยครับ
อืมอยู่กับญาติๆอยู่กับพี่น้องเนาะอืม
เออพอลุกนั่งสะดวกเดี๋ยวจัดท่าคุณแม่ให้นั่งนิดนึงเนาะ เวลาพ่นยาก็ให้เหมือนกึ่งนั่ง เอาหมอนหนุน
มีพยาบาลมาเยี่ยมถึงที่บ้านดีไหมคะ
ดีค่ะ
ค่ะ ดียังไงบ้าง
ดีแบบเรา ให้คำปรึกษาเราเวลาเราไม่รู้อะไรก็ถามเขาเขาก็บอกเขาก็
ค่ะ
แนะนำ ดูแลตัวเองแบบนู้นแบบนี้
ค่ะ
ดีค่ะ
ผูกพันกันมากกว่าพยาบาลกับคนไข้ไหมคะ
เออ
รู้สึกเวลาที่เราเจอกันอะไรเงี้ยเห็นกัน
ก็เหมือนก็รู้สึกอย่างนั้นนะคะเพราะว่าเราก็รู้สึกว่า เป็นห่วงในเรื่องของอาการของคนไข้ว่าเขาจะเป็นยังไงเขาจะดูแลตนเองได้แค่ไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เหมือนว่าเป็นคนในครอบครัวเราอีกคนหนึ่งไปด้วยอย่างนั้นน่ะค่ะ
อืม ค่ะ และพยาบาลเยี่ยมบ้านก็จะมาหาเพื่อประเมินอาการคนไข้ ประเมินผลญาติที่ดูแล และทบทวนสิ่งที่พยาบาลสอนไว้ เพื่อให้ญาติสามารถดูแลประคับประคองผู้ป่วยเองได้ จนกระทั่งวาระสุดท้ายของชีวิต
คือเราเน้นผู้ป่วยเป็นจุดศูนย์กลางอะค่ะเพราะว่าในระยะนี้คืออย่างที่ทราบคือเราระยะเวลาที่เหลืออยู่อะค่ะเราอาจจะต้องเป็นคนที่สอบถามความต้องการของคนไข้ว่าเขาต้องการจะทำอะไรในระยะเวลาที่เหลืออยู่เราก็อาจจะเป็นสื่อกลางในการบอกครอบครัว
อืม อืม อืม
ที่เขาดูแลคนไข้อยู่ร่วมดูแลคนไข้อยู่นะคะให้สามารถคือจัดการ ในสิ่งที่ผู้ป่วยต้องการแล้วก็ให้ผู้ป่วยเขาสามารถเขาเรียกว่าเข้าสู่ในวาระสุดท้ายได้อย่างสงบมากที่สุดอะค่ะ
ค่ะ อืม พยาบาลถือเป็นหนึ่งในทีมรักษาที่ทำงานร่วมกับแพทย์ ที่ไม่ใช่เพียงการรักษาโรคเท่านั้น แต่ยังเป็นสองมือที่เยียวยาและบรรเทาความเจ็บไข้ได้ป่วย พร้อมๆกับประคับประคองความสุขของทุกชีวิต ตั้งแต่แรกเกิดจนกระทั่งแก่เฒ่าและวาระสุดท้าย
มันเหมือนเราได้ช่วยอะค่ะด้วยพลังกายเราพลังใจเราแล้วเราช่วยอย่างจริงใจอะค่ะ
ค่ะ
เรามีใจกับมีแรงกายนี่แหละพอทำแค่นี้ก็มีความสุข
อืมๆ
เด็กมีรอยยิ้มมากขึ้น เด็กหายป่วย มันก็รู้สึกว่ามันแค่นี้ก็พอแล้วอะค่ะ
การได้ช่วยเหลือคนอื่นซึ่งขณะที่เขามีความทุกข์ที่สุดคือกำลังป่วยกำลังเจ็บกำลังกลัวที่ว่าอาจจะตายอะไรต่างๆเหล่านี้นะคะเพราะฉะนั้นการที่เราได้ช่วยเขาอันนี้ก็เป็นความรู้สึกที่เราได้ทำคุณประโยชน์แล้วได้ทำให้ชีวิตเรามีค่าค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ท่ามกลางสังคมผู้สูงอายุและผู้ป่วยที่ต้องการการดูแล พยาบาลหนึ่งในบุคลากรที่ขาดไม่ได้ในระบบการบริการสาธารณสุข ต้องแบกรับภาระงานที่เหนื่อยหนักขึ้น หรือเผชิญหน้ากับภาวะขาดแคลน ซึ่งจะสั่นคลอนกลไกการทำงานของกระบวนการรักษา อนาคตอันใกล้เราอาจต้องใช้บริการด้านสาธารณสุขที่ด้อยคุณภาพไม่ได้มาตรฐาน แทนที่พยาบาลซึ่งคอยโอบอุ้มประคับประคองและอยู่เคียงข้างเราด้วยสองมือที่ทำด้วยใจและให้ด้วยชีวิต
ช่วงเกร็ดความรู้กับกบนอกกะลา ถึงแม้จะเป็นผืนป่าอนุรักษ์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทั้งยังมีความอุดมสมบูรณ์จนได้รับการจดทะเบียนเป็นมรดกโลก แต่ทุกๆฤดูแล้งจะมีน้ำไม่เพียงพอ ทำให้ชุมชนโดยรอบพื้นที่ป่าอาจเกิดภาวะขาดแคลนน้ำสะอาดไว้ใช้ในการอุปโภคบริโภค SCG จึงจัดให้มีโครงการ SCG รวมใจสู้ภัยแล้ง มอบถังเก็บน้ำขนาด 2,000 ลิตร จำนวน 50 ใบ ให้เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง จังหวัดอุทัยธานี เพื่อเก็บน้ำฝนไว้ใช้อุปโภคบริโภคในหน้าแล้งปีหน้า
ปีนี้ประเทศไทยเราประสบปัญหาภัยแล้ง SCG จึงมีดำริคิดกันว่าเราน่าจะมามีส่วนร่วมนะครับเพื่อช่วยบรรเทาความเดือดร้อน
การที่ทางบริษัท SCG มาสนับสนุนเราในเรื่องของถังเก็บน้ำเนี่ยเป็นการช่วยเหลือแบบตรงถังเหล่านี้สามารถมาช่วยเจ้าที่ทั้งน้ำดื่มและน้ำใช้ต้องขอบคุณมากครับ
กบนอกกะลายังคงไต่ความสูงหาความรู้แบบสุดเสียวกับกีฬาปีนหน้าผา
ความพิเศษมันคือเราต้อง top out ปีนขึ้นไปข้างบนหิน
ไปดูการแข่งขันปีนหน้าผาระดับประเทศที่ต้องลุ้นกันทุกเสี้ยววินาที
โอ้เร็วจริงๆ
ร่วมปีนป่ายความสนุกไปกับกบนอกกะลาตอนปีนหน้าผากีฬาวัดใจตอนที่ 2 วันศุกร์ที่ 6 พฤศจิกายนนี้ 2 ทุ่มครึ่งทางช่อง 9 MCOT HD และ Modern 9 TV
น้ำท่วม ทำท่วมโชกช้ำทุกเช้าคืนค่ำปล่อยให้น้ำท่วมตายที่ฟ้า น้องอยู่บ้านเราฉันไม่เอาของให้พี่สักคา ไม่มาช่วยพี่ซักน้ำตา ไม่มาของพี่บ้าง